ค่ะ พี่อูนะคะ จากร้าน Aura Pink Studio นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มางานสัมมนากับครูฟ้า ได้มีโอกาสพบเจอเจ้าของร้านสักทั้งเชียงใหม่ เชียงราย อุตรดิตถ์ แพร่มากันหลายที่เลย มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าแต่ละร้านน่ะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะ control ยังไงนะคะ ถือว่าแบบมาแล้วคุ้มมาก ๆ เลย เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราเองก็ยังไม่เคยเจอปัญหานั้นเหมือนกัน แต่ว่าเราอะได้มาฟังว่าเขาอะเจออะไรมา แล้วเขาแก้ยังไง ถือว่าเป็นเป็นการเปิดโลกให้กับเรา แล้วก็เปิดโอกาสให้เราอะได้ศึกษาในเรื่องที่เรายังไม่รู้ อย่างน้อยอนาคต ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเจอปัญหานั้นจริง ๆ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไง เรื่องแบบนี้นี่คือแบบถือว่าเป็น secret ของแต่ละร้านเลยนะคะ แต่วันนี้ช่างสักทุกร้านอะมารวมกันที่นี่ มาแชร์ปัญหากัน มาแลกเปลี่ยนความเห็นกัน เดี๋ยวอนาคตยังไง ถ้าครูฟ้ามีอีก อย่าลืมมานะคะ
Today I took a part in a business game, and that was amazing. Uh, this is not my first business game, and I truly can say that that was high level business event uh, in Chiang Mai. I'm very proud that I could uh, be a part of that. And this is one of uh, first, not one, but the first uh, business lunch in Chiang Mai in P M U sphere. And I'm very proud how, how it goes. And it was very interesting to, to listen to all the stories of the artists, and it was so really, uh, touchful for me. So thank you so much for being, uh, I'm so proud to be invited here and to be a part of P M U business family in Thailand.
สวัสดีค่ะมาสเตอร์โอปอนะคะ วันนี้มาร่วมกิจกรรม Business Brunch ที่เชียงใหม่นะคะ รู้สึกว่างานเนี้ยค่ะ เป็นงานที่ดีมาก เพราะว่าทุกคนมาด้วยประสบการณ์และมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หวังว่าจะมีงานนี้จัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้ค่ะ เวลารู้สึกว่าเวลาค่อนข้างหมดไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นอยากให้จัดขึ้นอีก
Hanafy Thailand!